แล้วว่าวันนี้นะลองดูม็อบที่ก่อนนี่แม่งถอยสถุนแต่เด็กเมื่อวานทำได้อย่างสวยงาม ใช้เวลาอันสั้น ได้ภาพคนจำนวนมหาศาลมากมายเป็นประวัติการณ์ มันหมดยุคแล้วครับ กับการที่แบบม็อบจะต้อง ทำลายข้าวของจะต้องก่อความวุ่นวายจะต้องปิดล้อมสถานที่มันหมดยุคแล้วครับผู้ใหญ่นะครับต้องอายแล้วนะหลายคนยังเฝ้าฝันครับมันมีในนี่มีคนนะ ไม่สุดไปไม่สุดครับคือมึงก็ออกมาเองสิควาย ใช่ไหมมีบางคนเนี่ย เมื่อคืนไม่สะใจพอเด็กๆเขาสลายตัว เสียของนะกูว่าไม่เสียของ ผมถึงบอกวันนี้นะคุณเห็นไหมเด็กๆผมลงคลิปไปดูเด็กคนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษโอ้โหผมอายเลยอ่ะนะครับน้องพูดบางทีศัพท์บางศัพท์เนี่ยครับ ผมไม่น่าเชื่อว่าเด็กขนาดนี้ใช้ศัพท์แบบนี้ได้ มาแล้วไอ้นี่มาถึงมาหยาบคายไอ้กวยเคยเดี๋ยวตบปากฟันร่วงไอ้สัตว์ นะครับมาด่าใคร เออ นี่อุตส่าห์พูดอยู่นะว่าวันนี้นะลองดูม็อบที่ก่อนนี่แม่งถอยสถุนแต่เด็กเมื่อวานทำได้อย่างสวยงาม ใช้เวลาอันสั้น ได้ภาพคนจำนวนมหาศาลมากมายเป็นประวัติการณ์ แล้วก็สลายตัวอย่างสงบไม่มีอะไรเสียหาย พูดจาฉะฉาน เต็มไปด้วยเหตุผล ไม่ได้หยาบคาย ไม่ได้โกหกตอแหล แต่พูดความจริงล้วนๆนะครับวันนี้ผู้ใหญ่นะครับต้องอายแล้วนะหลายคนยังเฝ้าฝันนะครับมันมีในนี่มีคนนะ ไม่สุดไปไม่สุดครับคือมึงก็ออกมาเองสิควาย ใช่ไหมมีบางคนเนี่ย เมื่อคืนไม่สะใจพอเด็กๆเขาสลายตัว เสียของนะกลัวไม่เสียของ นะบางคนอยากเห็นความรุนแรงอยากเห็นการปิดล้อมสถานที่ราชการอยากเห็นการบุกยึดสนามบินนะ มึงก็มาทำเองสิ ถ้ามึงอยากให้สุดมึงก็ทำเองสินะครับมึงไม่ได้ออกมาทำมึงนอนเกาไข่อยู่บ้านนะอย่าพูดมาก นะผู้ใหญ่ส้นตีนแบบนี้อย่าพูดมาก มันหมดยุคแล้วครับ กับการที่แบบม็อบจะต้อง ทำลายข้าวของจะต้องก่อความวุ่นวายจะต้องปิดล้อมสถานที่มันหมดยุคแล้วครับ นะสิ่งที่เด็กทำเมื่อวานนี้นะนี่เลยคือปรากฏการณ์ใหม่ ผมยังยอมไงผมยอมแพ้คุณดูนะมาพี่ดูไม่เคยยอมใครง่ายๆครับ ผมไม่ยอมใครง่ายๆคุณเห็นนะผมเถียงใจขาดผมสู้สุดชีวิตใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมยอมแพ้เด็ก ผมยอมเขาคือฮีโร่ของผม อ่าเห็นไหมครับเขาทำในสิ่งที่นี่แหละคือปัญญาชน เขาจะเป็นอนาคตของชาติเราและเด็กพวกนี้เจริญเติบโตขึ้นมาประเทศเราจะเจริญทัดเทียม ประเทศอื่นแน่นอนครับแต่ถ้ายังปล่อยให้พวกแก่หัวงอกอย่างทุกวันนี้นะครับไอ้พวกสวสวะในสภานะครับหรือสสขี้กากตอนนี้นะครับ ประเทศเราไม่มีทางไปถึงไหนหรอกครับ ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นนี้นะที่ก้าวขึ้นมานะครับ นะครับในรุ่นหน้าๆหลังจากเขาเรียนจบทำงานทำการพวกนี้แหละครับ จะเป็นอนาคตของชาติของจริงจะเป็นความหวัง วันนี้เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมบอกแล้วผมว่าผมไปมาเนี่ยผมนั่งคิดถึง เหตุการณ์เมื่อคืน แล้วผมก็นึกถึงย้อนในสมัยผมตอนเป็นนักศึกษา ผมก็เข้าร่วมทุกม็อบนะครับ สมัยผมเรียนรามทุกม็อบผมเข้าร่วมทุกครั้ง มีการไฮปาร์คปราศัยนี่ผมก็อยู่หน้าเวทีผมสนใจการเมืองมานานแต่ว่าเนี่ย แล้วผมก็ยังเคยชินนะกับการที่ การตั้งเวทีของบรรดาม็อบนะ แล้วครั้งนี้เราก็รอว่าใครมันจะทำนะ หาคนนำไม่ได้มีแต่คนเรียกร้องว่าเฮียนำเฮียนำกูจะมีปัญญาเนี่ยกูจะไปหาเงินที่ไหน ใช่ไหม ผมเคยพูดจำได้ว่ากูจะไปเอาเงินที่ไหน มาตั้งเวที นะแล้วกูจะทำไงจะหาคนที่ไหนมาฟังกูกูไม่มีปัญญาจ่ายเงินหรอกนะ นะผมว่าผมยอมแล้วผมทำไม่ได้ พวกเราก็นะคนรุ่นเก่าๆก็ยังเรียกร้อง อยากได้คนนำม็อบใช่ไหมครับลงถนนลงถนนคุณเห็นเรียกร้องมาตลอดใช่ไหมครับ เพราะพวกเรายังเสพติดกับความอะไรกับภาพเดิมๆของการก่อม็อบ แต่พอเมื่อคืนนี้นะคุณเห็นไหมครับว่านี่แหละคือปรากฏการณ์ใหม่ คุณเห็นเด็กๆก็ทำไหมครับ ถ้าเทียบกับม็อบสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เงินผมว่าไม่ถึง ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการทำม็อบในสมัยก่อนสมัยก่อนทำกันเป็นเดือน สามเดือน เศรษฐกิจประเทศชิบหายวายป่วงหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ดูเด็กสิ่งที่เด็กก็ทำเนี่ยครับ เขาใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งคืนสองวันหนึ่งคืน เอาแค่ว่า หนึ่งวัน ไม่ใช่ว่ามันแค่ตอนเย็นเนี่ยครับ นะแล้วก็คืนนึงแล้วก็ตอนเช้าอีกแป๊บเดียวนะครับแล้วก็จบ ทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติพรุ่งนี้ทุกคนก็ไปทำมาหากินได้ตามปกติ นะครับ นะม็อบไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยนะครับ เขาจัดกันทีละก็จัดวันหยุดนะครับ ไม่กระทบต่อเศรษฐกิจเลยใช่ไหมครับ พรุ่งนี้วันจันทร์ทุกคนก็ทำงาน แต่วันนี้เราลองลองเราลองคิดดูนะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆมันเป็นยุคของคนรุ่นใหม่แล้วจริงๆนะ พวกเราอย่าไปหวง เราต้องปล่อย บางเรื่องเราต้องปล่อย นะให้พวกเขาได้เลือกอนาคตของพวกเขาเอง บางทีเราต้องยอมหลีกทางให้เด็กๆอย่าผูกขาดความรักชาติ นะเด็กๆเขาก็รักชาติไม่แพ้พวกเราเรา แล้วเขาต้องอยู่เพื่อเจริญเติบโตแต่พวกเราเนี่ยครับไม้ใกล้ฝั่ง นะครับ เออ นะลองฟังแล้วลองไปเก็บคิดดูดิครับดังนั้นบางทีบางคนโอ้ไม่สะใจเลยยังไม่จบไปไม่สุดเลยนะมึงก็ไปทำเองนี่ <laughs> มึงก็ไปทำเองนะครับนะถ้ามึงชอบแบบนั้นก็ไปทำกันเองนะครับผมว่าเด็กๆทำแบบนี้เป็นเรื่องที่สวยงามมาก แล้วแนวร่วมก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับคุณดูว่าเด็กจัดงานครับ คนเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ลองมองย้อนนะเมื่อเหตุการณ์ที่แล้วเนี่ย บรรดาด็อกเตอร์ทั้งหลายขึ้นไปบนพูดเวทีเขาพูดว่าไงกันบ้าง บรรดาอดีตรัฐมนตรีขึ้นไปพูดเวทีพูดไง ครูบาอาจารย์ไปพูดยังไงบ้างดาราขึ้นไปพูดว่าอะไรกันบ้าง เห็นไหมครับเมื่อเทียบกับเด็กๆพูดเมื่อคืนไหมครับ ใครถ่อยใครสถุน ใครคือคนที่มีเขาเรียกว่าเป็นปัญญาชนมากกว่ากัน ถึงบอกเออวันนี้ผมสบายใจและมีความสุข แล้วก็ยอมรับ แล้วก็ขอโทษเด็กๆที่ผมเคยดูถูกพวกคุณนะครับ นะ ผมขอโทษแล้วกันนะครับที่เคยนะเฮ้ย นะครับดูถูกพวกคุณโกรธคุณด่าคุณนะครับแต่ว่าวันนี้ผมยอมแพ้ผมยอมรับโดยดุษฎีว่า พวกคุณทำได้ดีกว่าที่ผมคิดเยอะพวกคุณฉลาดแล้วคุณก็เข้าใจ ชีวิตเข้าใจการเมือง เยอะมากเยอะกว่าพวกแก่ๆโบราณหลายคนเลยครับ